เทวดาตนนี้ก็ ไอเรานี่ยัง ชอบเสวย วิมานอยู่ ยังอยากเป็นเทวดายังไม่พอจะไปหา อื่นอีกถามอีกถามหมอพราหมณ์พราหมณ์บอกนี่ ถ้าต้องการ ให้ต่ออายุอีกนี่ ต้องบำเพ็ญพรหมจรรย์ให้เคร่งครัด แล้วก็สวดบท อุณ หิสาวิชัย อุณหะ มาอาจจะพูดไม่ค่อยถูกนั่นเอง อุณหิสวิชัยอะไรทำนองเนี้ย ให้ไปสวดบทนี้แล้วก็ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดถือศีลอย่างเคร่งครัด มุ่งบำเพ็ญเพียรภาวนา7 วัน แล้วก็จะได้ต่อบุญบารมีอายุจะยืดต่อไปอีก เทวดาตนนี้ยังพอมีช่องทางเนาะ ที่จะ เสวยสุขในบนวิมานสวรรค์ที่ตนเองพอใจนั่นแหละ ไม่เอาแล้วตามพระพุทธเจ้าเอาตามเนี่ย ก็เลยเรื่องราวว่า ได้ปฏิบัติก็ไม่รู้ว่าจะ ยืดอายุต่อไป ได้ หรือไม่อย่างไรไม่แน่ชัดนะโยมเรื่องก็แค่นี้ ก็จึงทำให้ว่าเวลาพระครบรอบวันเกิดเนี่ยก็จะมีนิมนต์พระมาสวดบทมนต์เนี่ย อุณหิสวิชัยเนี่ยบทเนี่ย เพื่อต่ออายุ ต่ออายุวัฒนะ ให้ต่อบุญต่อบารมีต่อไป นี่ในเรื่องของเรื่อง แต่จริงคำสอนพุทธองค์ให้คลายหมด เพราะถ้าไม่คลาย มันก็ยังมีกิเลสยังมีหัวเชื้อแห่งสังสารวัฏ เวียนว่ายตายเกิดมันไม่จบ แต่ถ้าหากคลายเหยื่อเนี่ย ถอนจากโสมนัสโทมนัส ไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่ชอบไม่ ถอนความพอใจและความไม่พอใจนั่นคือแนวพระอรหันต์และพุทธองค์ต้องการให้พ้นกิเลส แต่เทวดาตนนี้ต้องการจะอยู่แบบ เสวยสุขในวิมาน อยู่ในกาม ต่อไป นี่เรื่องของเรื่อง จึงทำให้ว่าโอ้บทนี้นี่ งาน <coughs> ทำบุญอายุพระผู้ใหญ่นี่ จะไม่มีขาดเลยนะโยม นอกจากหลวงพ่อพยอมนะไม่มีใครมาสวดหรอก วัดอื่นเต็มที่เลยนิมนต์ หลายๆรูปมาสวดบทเนี้ย ก็ถือว่าสวดแล้วจะได้ ต่ออายุต่อบุญบารมีต่อไป นี่เพิ่มเติมมา เรื่องอย่างนี้โยมพอจะจำได้มั้ง ก็เป็นเรื่องราวที่ ฟังง่ายๆนะ ช่วยจำไว้บ้างนะ เรื่องอย่างนี้ เอาละ ถ้าไม่มีใครถาม
พระอาจารย์ครับ คือ พระอาจารย์ช่วยชี้ช่องทางให้หน่อยครับว่าจะทำยังไงให้สังคมไทย ไม่ต้องรู้จักคนอื่นแต่ว่าให้รู้จักตัวของเราเองมากที่สุดครับ เพราะว่าในปัจจุบันสังคมไทยไม่รู้จักตัวเองแต่ว่าจะรู้จักชาวบ้านมากกว่าตัวเองครับ เราจะทำยังไงดีครับ
ทำยังไงดีเนาะ
คือข้อเสียของตัวเองอ่ะเขาไม่เคยรู้นะแต่ว่าข้อเสียชาวบ้านรู้หมดเลยว่าใครเป็นยังไง
อ๋อ แสดงว่าโยมประสบพบมาอย่างนี้เยอะ
ใช่ครับ
ทั่วไปเลย ก็คง ไอ้นี่มันอย่างนี้โยมนะ ไอ้เขาเรียกว่าถ้าจะพูดเป็นปรัชญาเนี่ย ใครจะห้ามได้เมื่อผลไม้ต่างรสชาติ มาตรฐานไหมโยม ใครจะห้ามได้เมื่อผลไม้ต่างรสชาติ คือมันอย่างนี้โยม เขาบอกนานาทัศนะ เราต้อง <coughs> อบรมตนเองให้ความสำคัญที่ตนเองให้มากกว่า ถ้าเราไปมองแต่ผู้อื่นอย่างอื่น โอ้โยมเอ้ย หาที่สิ้นสุดไม่มีหรอก นั่นเป็นเรื่องที่ว่าขนาดพระพุทธเจ้านะ อยู่ในเชื้อพระวงศ์เนี่ย อย่างเช่นพระเทวทัตเนี่ยนะ เทวทัตเนี่ย ใกล้ชิดเชื้อพระวงศ์นะ แต่ออกบวชดูสิมันเล่นงานพุทธ จะฆ่าอย่างนั้นจะทุสร้ายอย่างนี้อย่างโน้นอย่างโน้น พระองค์ยังห้ามไม่ได้เลย ขนาดพระพุทธเจ้าเอาไม่อยู่อะพูดง่ายๆนะ ทั้งพระเจ้าอชาตศัตรูเอ่ยนางจินชมาวิกาเอ่ยนางมาคันธยาเอ่ยใครต่อใครนี่โจมตีเล่นงาน แม้คำสอนของพุทธโปรดที่ไหนคนมักจะบรรลุกันสำเร็จกัน ยังเอาพวกนี้ไม่อยู่เลย นะถ้ามองในแง่นี้ และอย่างเราเราเนี่ยจะไปมี <laughs> บารมี ไหนที่จะไปสอนใครไปอบแม้แต่คำพูดของอาตมานี่ก็ให้เห็นว่ามันเป็นทัศนะของอาตมา ชี้แจงด้วยเหตุด้วยผลใครจะรับได้ สักกี่เปอร์เซ็นต์หรือใครจะงงๆอยู่ใครจะไม่เข้าใจเลยมันเป็นสิทธิของบุคคลโยมเอ้ยโยมเอ้ย บอกว่า เรา พยายามอบรมตนเองครับผู้อื่นถ้ามีโอกาส บอกชี้แจงก็บอก ได้บ้าง เตือนได้บ้าง แต่อย่าหวังอะไรมากนัก ขนาดพระพุทธเจ้ายังสอนใครต่อใครให้ดีทุกคนไม่ได้เลย จะเป็น <laughs> พระอรหันต์องค์ไหนไหนก็ใช่ว่าจะโปรดอะไรได้หมดทุก ขนาดพุทธเจ้ายังไม่ได้ดังใจเลย นี่ก็มองอย่างเงี้ยว่ามันก็อยู่ที่ว่า ใครใคร่ในธรรม หมายมั่นในธรรม อบรมมาดี นั่นมาดี ต่อเนื่องเนื่องเรื่อยๆมันก็ จะเป็นผลดีต่อเขาเอง ก็อย่าเบียดเบียนกันนะโยมเนาะ อาตมายังเคยพูดว่าโอ้ ขนาดพระพุทธเจ้าโดนเบียดเบียนจะเอาชีวิตให้ตายพระองค์ยังให้อภัยเลย ไม่ถือสาหาความเลย และเราเป็นพุทธบริษัท ทำไมถูกเขากระแนะกระแหน ด้วยคำพูดด้วยกิริยานั่นโน่นนี่นิดหน่อยทำไมเราเป็นฟืนเป็นไฟเราไม่มีเชื้อของความเป็นพุทธบริษัทเลยเหรอ ทำไมไม่ดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าบ้าง พุทธเจ้าโดนสักขนาดไหนพุทธองค์ยัง ไอเรามันไม่ทำได้ขนาดนั้นหรอก อย่างน้อย ให้ได้สัก 10% 15% ปลายเล็บของพระพุทธเจ้าก็ยังดีให้มันมีเชื้อมั่ง นะโยมนะโยมอยู่ที่วัดสวนแก้วเจออย่างนั้นเจออย่างนี้ คนนั้นทำไมนิสัยอย่างนั้นทำไมคนโน้นทำไมทำตัวอย่างนี้ ถ้าโยมมองคุณมัวอารมณ์ไม่ดีเนี่ย นั่นแหละ จิตของโยมก็ร้อนจิตก็โยมก็เป็นอกุศลนะเชื้อโรคนะเชื้อโรคนะโยมอารมณ์ไม่ดีคือเชื้อโรคเข้ามาสู่ใจสู่อารมณ์แล้ว เป็นผลดีที่ไหนอ่ะ ก็ต้องมองสิว่า เขาคือเขาเราคือเรา จะให้เขาได้ดีเหมือนเราเราเหมือนเขามันก็ไม่ได้เพราะว่า ความคุ้นเคยมาสั่งสมมาเกี่ยวข้องมามันหลากหลาย ใครจะห้ามได้เมื่อผลไม้ต่างรสชาติ อย่าเบียดเบียนกันดีกว่า ผิดบ้างพลั้งบ้างจงมองว่าเราเป็นเพื่อนร่วมโลกด้วยกันนะ เพื่อนร่วมถือศีลด้วยกันนะ อย่ามองแต่ในแง่ลบเลย จง <coughs> ให้อภัยกันยอมรับกัน โอ้ยคนนั้นก็อย่างนั้นแหละเขาเป็นอย่างนี้มันตั้งนานแล้ว โอ้ยคนโน้นก็อย่างนั้นเนี่ยที่ว่า มันเกิดเรื่องขุ่นมัวขัดข้องหมองใจเนี่ย ทางภาษาบาลีเรียกอุปาทานอยู่อุปาทานคือไปหมายมั่น ไปหมายมั่นในเรื่องนั้นสิ่งนั้นกิจกรรมอย่างนั้นกิริยาอย่างนั้นเรามาเอามาใส่อารมณ์เราอ่ะ ภาษาโบราณว่าโอ้ยไปถือสาหาความ ทำไมไปถือสาหาความแต่ อย่างนั้น ทำไมไม่ให้อภัยเพราะเขามันปัญญาอย่างนั้นเขาทำตัวอย่างนั้นเขาโง่อย่างนั้นเขาทำตัวอย่างนั้น บางทีเขาไม่รู้ตัวเลยโยมนะ คนที่เขากิริยาไม่ดีอย่างนั้นอาการไม่ดีเขาไม่รู้ตัว เขาไม่รู้ตัว นี่ไอ้ถ้าเรารู้ตัวเนี่ยเราก็ต้องให้อภัยเขาโอ้ยอย่าไปเพิ่มเชื้อเลยแห่งความไม่พอใจคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ว่า คิดดูเราอยู่กับลูกๆเราหลานเรายังมีปัญหาเลย แต่ถ้ามาอยู่วัดเนี่ยเจออย่างนั้นเจออย่างนี้ทำไมมันจะไม่มีล่ะ นั่นแหละ หลายๆสำนักเขาจึงว่าให้อยู่กันเนี่ยอย่าคุยกัน ปิดวาจาเคยได้ยินไหม
ใช่ค่ะ
สำนักไหนๆก็ให้ปิดวาจาทั้งนั้น เพราะอะไรเพราะต้นเหตุจาก
ปัญ
<laughs> นี่
เหตุ
เนี่ยโยมต้องเห็นใจกันแล้วที่นี่นะเท่ากับเปิดโอกาส ประชาธิปไตยใครพูดเรื่องนั่นเรื่องนี้ก็ไม่ได้ห้ามอะไรนักหนา แต่ว่า ควรจะ เนี่ยอย่างที่พูดเนี่ย รู้อะไรควรอะไรไม่ควร ต้องเห็นใจผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยอย่างเช่นโยมหมูโยมจุโยมไหนไหนที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้โยมต้องเห็นใจบ้างนะ โยมคนนั้นไปทำผิดระเบียบอย่างนั้น กติกาอย่างนี้เนี่ยคิดดูว่าผู้ที่รับเรื่องรับ ให้โยมมาอยู่มาปฏิบัติเขาจะรู้สึกยังไง ต้องเห็นใจกัน ต้องเห็นใจกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้อย่างที่ ขอร้องหรือกติการะเบียบวางไว้อะไรไว้มันไม่ได้หรอก ก็ต้อง อะไรนะอย่างที่พูดนะว่าโอ้อย่าไปถือสาหาความอะไรมากเลยอะไร พลั้งบ้างพลาดบ้าง นั่นบ้างก็ อโหสิกัน มันดีกว่านะโยมนะดีกว่า อย่าลืมถ้าจิตไม่ดีอารมณ์ไม่ดีนะโรคมาทันทีเลยระบบกล้ามเนื้อหัวใจนี่เกร็งทันทีเลยระบบ กระเพาะลำไส้อวัยวะน้อยใหญ่มันเครียดนะโยม โยมที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ย หมอก็บอกว่า เพราะคุณเครียดนะสิ จิตคุณไม่คลายหรือคุณไปกินยา มีผลกระทบมาหรือว่าอะไรต่างๆมันเลยทำให้เป็นโรคมะเร็ง นะโยม เวลาใครเกิดอารมณ์ร้อนว่า อารมณ์ร้อนนี่เดี๋ยวมะเร็งมาแล้วมะเร็ง เตือนอย่างนี้มันสิ เดี๋ยวมะเร็งจะเป็นโรคมะเร็งโกรธอย่างนี้อารมณ์เสียอย่างนี้ เตือนอย่างนี้มันสิ ดีไหมโยม ผมบอก ได้ผลนะ เอาโรคมะเร็งมาขู่เลยเอามันจริงนะ
ใช้ไม่ได้ผลเลย
ไม่ได้ผลก็ยังดีกว่า ยังดีกว่าไม่ได้เตือนซะเลย
พระอาจารย์
ก็เรื่องกรรมของสัตว์
โยมสงสัยอยู่นิดนึงอะ
กรรมของสัตว์โลก
ไอ้
อะไรโยม
บำเพ็ญเพียรศีลภาวนา ภาวนานี่คือการที่เราสวดมนต์พระสูตรหรือว่า เรารวมถึงการ ตำราอะไรด้วยหรือยังไงนะ คือคำเนี้ย บำเพ็ญเพียรศีลและภาวนา โยมยังคำว่าภาวนาเนี่ย โยมยังสงสัย ว่า คือการที่เรามาสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นในพระสูตรใช่ไหมคะหรือว่าไงหรือรวมทั้งหมดทั้งการสวดมนต์ทั้งหมด
โยมบอกว่าบำเพ็ญ เพียรศีลภาวนาเนี่ย จำเป็นจะต้องอ่านต้องสวดไหมอะไรไหม มันก็อยู่ที่จริตของโยมโยม
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
พอใจแบบไหนสะดวกอย่างไหนให้จิตมันไม่ให้สับสายไปเรื่องบาปเรื่องอกุศลเรื่องวุ่นวาย ก็พอได้ แต่คำเรามาอยากขมวดคำตรงที่ว่าภาวนาภาวนาแปลว่าพัฒนาจิตให้เจริญเนี่ย จิตให้เจริญก็คือให้จิตเนี่ย มันไม่ เกาะเกี่ยวไปด้วย กิเลส กิเลสวะนานาประการ ให้จิต มันสูงขึ้นจิตมัน แข็งแกร่ง ไม่เกิดโมหะไม่เกิดชอบเกิดชังไม่เกิดดีใจเสียใจ
ให้เรา สงบใช่ไหมคะ
ระมัดระวัง
มีสติแล้วสงบ
ระมัดระวังอารมณ์ระมัดระวังจิตระมัดระวังพฤติกรรมทางอายตนะอย่าให้มันเกิดเชื้อแห่ง พยามาร อย่าให้มัน เกิดกิเลสอะ ภาวนาคือการพัฒนาจิต ให้มัน บรรเทาจากกิเลสหรือพ้นจากกิเลสนะโยมนะ เรื่องนี้ก็ละเอียดนะละเอียดอย่างที่พูดมาตั้งเยอะแยะแล้ว ใคร <coughs> อยู่วันๆนี่ก็พยายามเห็นภัยเรื่องของกิเลสเห็นภัยของความอยากอย่างนั้น ไม่พอใจอย่างนั้น นี่ก็อยู่ในฐานะ <coughs> แห่งการภาวนา จะใช้คำว่า ให้จิตเรามันสงบจิตเรามันเป็นวิสังขารจิตมันไม่ปรุงไม่หวั่นไหว จิตไม่หวั่นไหวเลย เราวันนี้ อาตมาเนี่ยนะบอกให้ทราบว่า ตั้งจิตอธิษฐาน ทุกเช้าทุกเย็นขอให้ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญเพียรมานี้ขอให้ข้าพเจ้าได้เห็นโทษเห็นภัยของกิเลสวะนานาประการ อย่าได้หลง ด้วย <coughs> ทางโลกิยะเลยเห็นโทษเห็นภัยของลาภสักการะอันยิ่งใหญ่ โทษภัยของ วัตถุนิยมทั้งหลายตามกระแสค่านิยมขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้ ไปสนใจเกี่ยวข้องอะไรเลยมาตั้งจิตอธิษฐานอย่างนี้มันนานนะโยมตั้งเช้าเย็น ก็เลยเหมือนกับ ภาวะจิตมันก็แน่นแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ จนอยู่ตัวแล้ว มัน เมื่อเรามีอุดมการณ์อย่างนี้เรามุ่งจะปฏิบัติธรรมอย่างนี้นี่ก็อยู่ในพอจะกล่าวได้ว่าเพื่อพัฒนาจิตเราให้เจริญพัฒนา พฤติกรรมของเราให้อยู่ในหลักในธรรมอันยิ่ง ทุกๆคนนะมันต้องมีอุดมการณ์ของตัวเอง ว่าเรา จะมีอุดมการณ์อะไรบ้าง อย่างโยมผู้ชายเนี่ย ก็ อย่าไปมองแต่ ข้างนอกโยมข้างนอกมันยากยากยาก เราต้องถือว่าเขา อุปมานะ โอ้เขามีเงินแค่สลึงเดียวอ่ะ ใช่เขามาซื้อของราคา100 บาทได้ยังไง โอ้เขามีเงิน50 ตังค์นั่นเองจะมาให้ซื้อ ของมูลค่า50 บาทได้ยังไง เขาก็ต้องใช้อาศัยในมูลค่าของเงินของเขานั่นแหละ คือหมายว่า สติปัญญา <coughs> ความรอบรู้ของเขาอย่างนั้น ความสามารถเขาระดับนั้นเขาทำอย่างนั้น นั่นเราจะไปมองว่าแม้ เหรียญ25 สตางค์เนี่ยไม่เข้าท่าเลย50 ตังค์ไม่ได้เรื่องบาทไม่ได้เรื่องโธ่เขาก็มีค่าของเขาน่ะ ถ้ามองอย่างนี้ดีไหมอ่ะ จะบอกว่า25 ตังค์ไม่มีค่าได้ยังไงอ่ะ50 ตังค์ไม่มีค่าได้ยังไงบาทไม่มีค่าได้ยังไง ดู ทุกคนเนี่ยอยากเป็นคนดี แต่บางทีเขาไม่รู้ตัวหรอกเพราะสติปัญญาเขาอย่างนั้น โอ้ พอสมควรนะโยมนะนี่มัน2 ทุ่มแล้ว เท่ากับใช้เวลามา2 ชั่วโมงแล้วมั้ง ใช่ป่ะโยม ขอสรุปนะสรุปว่าที่อาตมาพูดว่า <coughs> ครบรอบวันเกิดของปุถุชนเนี่ย คิดยังไงกัลยาณชนคิดยังไง ควรดำเนินอย่างไรทั้ง <coughs> ผู้ที่บรรลุถึงอริยบุคคลหรือพระอรหันต์ ยังไงอาตมาก็พูดทำนองนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องว่า สุบินนิมิตก่อนที่พระพุทธเจ้าจะ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสุบินนิมิต4ประการ ก็คือ นอนเท้าจรดมหาสมุทร ศีรษะเกยเขาสุเมรุราช แล้วก็ สุบินนิมิตว่า เท้าเหยียบย่ำไปกองมูดคูดเท้าท่านไม่เลอะเลย แล้วก็ฝันถึงว่า นกหลากสีบินมาลงแล้วเป็นสีเดียวกัน แล้วก็ฝันข้อที่4ก็คือว่าหนอนหัวดำไต่เต้าหน้าแข้งยั่วเยี่ย นี่นะพูด ก็โยมไปทบทวนดูนะ แล้วก็พูดเรื่องอะไรอีกอะเรื่องของว่า เทวดา กลัวจะหมดบุญกลัวจะตาย ก็มากราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกจงคลายเหยื่อซะ คลายเหยื่อนั่นอย่าลืมนะคลายเหยื่อเนี่ยไม่ใช่ว่าคลายแต่กามคุณอย่างเดียว มันต้องฝ่ายบวกฝ่ายลบคลายให้หมด ไม่งั้นจะไม่มีในบทธรรมจักรที่โยมสวด ถอนออกหรือละออกจากโสมนัสโทมนัสถอนจากอิทธารมอนิถารม แล้วก็พูดด้วยเรื่องอื่นๆอีกเยอะทีเดียว เนี่ยก็เป็นความหวังดีปรารถนาดีที่อาตมาได้มาพบปะญาติโยมในค่ำคืนนี้ ขอให้ไปพิจารณาและฝึกฝนอบรมต่อไปนะอาตมาก็ต้องฝึกต่อไปเยอะโยม มาก็ไม่ใช่ว่าจะ ดีอะไรนักหนาเพียงแต่ว่าจะพยายามแหละ อยู่ทางโน้นมันมีโอกาสมากแต่ถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยอาตมาก็ดูท่าจะรับไม่ไหวสุขภาพรับไม่ไหว เห็นอาการเนี่ย อาตมาเนี่ยสงสารมหาสุชาติเหมือนกันนะโยม แต่ทำไงได้มันวิถีชีวิตมันก็ เป็นไปตาม ความจำเป็น ก็ขอให้หวังดีปรารถนาดีต่อกันนะอยู่ที่นี่ นั้นคุณธรรมความดีที่เคยสั่งสมมาแล้ว เราพูดถึงเรื่องสุโขปุญญาการสั่งสมบุญนะโยมเนาะ ว่าไอ้บุญที่โยมทำนั่นก็ดีในระดับนั้นแหละแต่บุญที่เราได้พึ่งจริงๆเลยเนี่ยเราทำหน้าที่แล้วเราสบายใจปลื้มใจในผลงานเนี่ย บุญเป็นที่พึ่งของเรา เรา เพาะปลูกอะไร ดูแลด้วยดีเราได้พึ่งพาอาศัยผักพืชชนิดนั้นนี่ก็เป็นบุญเหล่านี้เป็นต้น นั้นกุศลผลความดีที่โยมได้อบรมมาโดยตลอด จงเป็นพลวะปัจจัยให้ญาติโยมทั้งหลายได้ เจริญในทางสมาธิิ <coughs> สัมมาวิหารยุงประพฤติธรรมโดยชอบธัมมังเจเรสุจริตัง ประพฤติธรรมให้สุจริต คิดดีพูดดีทำดีถูกหลัก พุทธธรรมแล้วชีวิตนี้อยู่ได้ สุขกายสบายใจตามสมควรแก่ฐานะของตนด้วยเถิด ร่วมแผ่เมตตา สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
สาธุ อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวาก
ขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
สุป
ฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ขออนุญาตกล่าวนำนะเจ้าค่ะข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบขอบคุณพระธรรม ที่มีอยู่ในพระอาจารย์เจ้าค่ะ อัญชลีวันทาอภิวาท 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 อัญชลีวันทาอัญชลี